สวัสดีแล้วก็ทักทายกันรอบบ่ายครับ วันนี้ก็จะไปรีวิวรถดินด่วนอีกรอบนึง อดแวะมาตรงนี้ไม่ได้อีกแล้ว <laughs> อันนี้สีคันไหนพี่ อ๋อนี่เหรอ
มีเซเว่น
อ๋อมิวเซเว่นผสมเรียบร้อยแล้ว โอ้นี่ครับ อันนี้นี่นี่กี่ เอ่อเขาเรียกว่ากี่ซีซีกี่ลิตรวะเนี่ย ประมาณ ประมาณลิตร ลิตรกว่าไหมครับพี่ ประมาณลิตรกว่าๆนะ
ไหน
เนี่ย
สองลิตรเนี่ย
สองลิตรใช่ไหม
สองลิตรกว่า
ก็ใช้ประมาณสองลิตรก็ต่อหนึ่งคัน ถ้ามีเหลือก็เหลือเล็กน้อยนะพี่นะ เหลือนิดหน่อย นะครับ คันหนึ่งก็ใช้สีไม่ใช่น้อยๆครับ อัตราส่วน ผมก็ไม่รู้กับพี่แกหรอกว่าแกผสมแบบไหนยังไง นะ อ่ะเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูรถดินด่วนครับ ไป มาดูสิหอดไซกันแล้ว โอ้พี่น้อง ดูดิ เราต้องไปจากทางซ้าย เพื่อจะวนไปหาทางขวา นี่ โอ้โหย ต้องเรียกอาจารย์ต๋องเนี่ย อย่างเงี้ย อาจารย์ต๋อง
สีนะสีบ่ได้นี่
ฮะ
สีบ่ได้ยื้อเชี่ยมันเหลือง
นี่ครับ ตอนนี้ลงแล้ว นี่เป็นขาวมุกนะพี่น้อง ขาวมุกนี่ต้องระวังเลยนะครับ เพราะว่า อ่า สีขาวเนี่ย จำไว้เลยนะ เวลาเราพ่นเสร็จปุ๊บ มันจะออกใหม่เก่าขึ้นมาทันทีเลยนะครับ อันนี้บอกก่อนเลยนะครับ พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ท่านใดที่มีรถสีขาวนะครับ ท่านใดที่มีรถสีขาว เวลาเราไปทำสีเนี่ย เราไปทำสีเก็บงานสีงานอะไรก็ตามนะครับ รถสีขาวเนี่ย เวลาพ่นปุ๊บ มันจะออกใหม่เก่าทันทีเลยครับ ก็คือสี สีที่เราพ่นไปใหม่เนี่ย มันจะออกขาวกว่าสีเดิมนะครับ สีเดิมก็จะออกเหลืองๆด้วยนะ ถ้าถ้าเกิดว่าคนที่ดูแลดูรถเป็นนะ นี่นี่นี่สมมติว่าอันนี้สีใหม่ใช่ไหมครับ นี่สีใหม่ปุ๊บ พอมาถึงสีเก่ามันก็จะเป็นโทนแบบนี้ออก อันนี้แต่ว่านี่คือน้องมันยังพ่นไม่เต็มนะครับ พ่นไม่เต็ม ปกติมันต้องสาดมาให้เต็มบานปื๊ดนะครับ รถมันก็จะเป็นสีใหม่เก่าเลยนะครับ อันนี้บอกก่อนนะครับ บอกพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี เพราะว่าถ้าเป็นงานอู่งานสีช่างสีนี่เขาจะรู้ดีเลยนะครับ เขาจะรู้ดีเลยว่า อ่า สีอ่ะถ้าพ่นอ่ะ ถ้าไม่เอาสีขาวเนี่ย ถ้าไม่พ่นเต็มคัน หรือไม่รอบคันเนี่ย สีจะดูดูใหม่เก่าขึ้นมาทันทีเลยนะครับ นี่กันชนหน้าก็พ่นแล้วนะครับ สีกันชนหน้าก็พ่นแล้วพี่น้อง งานนี้ ดินด่วนแซงพวดเลยครับ <laughs> โอ้ นี่ครับ อันนี้คือพ่นพ่นอ่าตัวสีหลักนะครับ สีหลักลงไป ยังไม่ได้พ่นสีจริงนะ ก็เนื้อสีก็ยังไม่ได้เต็มดีเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีบางส่วนที่อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่า ยังไม่ ยังไม่เต็มเนื้อ ยังไม่เต็มเนื้อนะครับ นะครับ หลายๆคนที่เป็นช่างสีก็อาจจะรู้ดีนะครับ รู้ดีกว่า อย่างพวกผมด้วยซ้ำไปนะครับผม อย่างผมนี่ผมอาศัยว่าอยู่กับสีมานาน อยู่กับอู่มานาน อ่า เราก็เรียนรู้ซึมซับนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้มาทำงานในส่วนของช่างสีโดยตรงแค่นั้นเองนะครับผม อ่า เวลาช่างทำงานช่างพ่นสีเสร็จปุ๊บ เราก็จะมาดูมาดูงาน นะครับ จะมาช่วยกันดูนั่นแหละนะครับ ไม่ได้มาคุมเข้มอะไรเขาหรอกนะครับ นี่ฮะ โอ้โห พ่นออกมาแล้ว รถดินด่วนพ่นออกมาแล้วพี่น้อง ห่อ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  เอาละ นะครับ อันนี้ตัวนี้น่าจะยังไม่ได้พ่นนะครับ ยังไม่ได้พ่น พวกมือเปิงมือเปิดนะครับ ยังไม่ได้พ่นนะครับ โอ้ แจ่มเลย แจ่มแมวแจ่มแมว นี่โครง โครงก็ให้เจ้าต๋องพ่นฉีดให้หมด นะครับ โอ้ ข้างในก็ฉีดหมดเรียบร้อยนะครับ โครง นะ ไม่รู้ว่าพ่น โอเค ได้อยู่นะครับ ได้ได้ได้ นะ พี่น้องนะ ทีนี้ก็จะเหลือแต่งานเครื่องนี่แหละ ในระบบเครื่องระบบสายไฟนะครับ ที่ ผมกับช่างยุทธต้องเอาไปรับช่วงต่อนะครับ ส่วนงานตัวถังเนี่ย หลังจากที่เขาพ่นสีเสร็จเนี่ย ก็คือ จบหน้าที่ของงานตัวถังนะครับ ก็จะเป็นหน้าที่ของ พวกผมแล้วล่ะ ช่างประกอบทีนี้ ช่างประกอบช่างขัดแล้วล่ะ หน้าที่ต่อไป นะพี่น้อง อ่า ตอนนี้ก็กี่โมงแล้วเนี่ย อืม ตอนนี้บ่ายสองบ่ายสามนะครับบ่ายสาม บ่ายสามตรงเป๊ะเลย รถพิวุฒได้พ่นสีเรียบร้อยแล้ว นะครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่อยๆครับตอนเคลือบด้วยนะครับไป เดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนเคลือบเงาอีกทีหนึ่ง หลังจากที่เราไปดู สีรถดินด่วนมาแล้วเรามาดูนี่ครับการพ่นพื้น ลุงแกลงสีพื้นแล้ว ครับช่วงนี้ก็มีแต่บรรยากาศหน้าอู่ในอู่ ให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับการทำงานของช่างนะครับใครที่จะเก็บไป เป็นตัวอย่างในการ ทำรถตัวเองก็ นี่ครับดูเป็นตัวอย่างนี่ พ่นพื้นก็อย่างนี้ครับ จืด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  มือต้องเป็นจังหวะครับอย่าทิ้งช่วงนะครับ นี่ ลุงแกพ่นหมดทั้งบานนะ พ่นเต็มนะครับพ่นเต็ม หมดแล้ว <laughs> อ๋อไม่ถึง ลุงบอกไม่ถึงไม่ถึง เอ้าแคบแล้ว เข็นถอยอีกไหม แคบไหม <laughs> อืม อืม ลุงก็ขี่มอไซค์มาทำงานทุกวันทุกวันครับ บ้านแกอยู่ อ่าในเขตพื้นที่ศาลายานู่นครับ เขตนครปฐม ของเราจะอยู่เขตกรุงเทพนะครับ เป็นอำเภอสุดท้ายของกรุงเทพ ของลุงแกก็เป็นอำเภอสุดท้ายของนครปฐม นะครับ อันนี้เปิดตัวดูดนะครับ เปิดตัวดูดเพื่อให้ตัวดูดเนี่ย อ่าดูดเอาละอองสีนะครับ ที่ลุงแกกำลังพ่นอยู่เนี่ย อ่า ให้มันขึ้นนู่นเลยครับ ขึ้นปล่องข้างบน นะครับ ตอนนี้ก็ พ่น ทั้งคันนะครับพ่นรอบคันเลย อืม ดูแรงลมดูดครับ แรงลมดูดดูดอากาศเนี่ย ตอนนี้มือผมอยู่ตรงนี้นะ แรงดูดนี่ฟุบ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 เลย ก็สามารถช่วยได้นะครับ ช่วยได้เพื่อไม่ให้ ฝุ่นสีมันคลุ้งอยู่ใน อู่นะครับ เพื่อให้มันขึ้นไปปล่องข้างบนนู่นครับ แล้วก็ไปทะลุออกหลังคาข้างบน อ่า สีต้องให้ลอยตัวข้างบนสูงๆนะครับ จะได้ อ่า มันเขาเรียกว่ามันจะมีฟิลเตอร์ดักกลิ่นอ่ะ มันจะมีตัวฟิลเตอร์ดักอยู่ อย่างถ้ามันโดนน้ำมันก็โดนดักละอองครับ ก็ฝุ่นมันก็จะไม่มีนะครับ ก็ฟิลเตอร์ก็จะดักช่วยดักกลิ่นซับกลิ่นด้วยนะครับ มันก็ช่วยป้องกันได้หลายหลายอย่างนะครับผม อ่า ป้องกันไม่ได้แต่มะเร็งแหละครับ <laughs> นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้อง เอฟ ซี นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกันต่ออีกทีหนึ่งว่า อ่า จะ เคลือบตอนไหนนะครับรถพี่วุฒิตอนนี้ก็ลงพื้นไว้แล้วก็รอให้สีมันแห้งเพื่อจะได้มาลูบน้ำ นะครับลูบลูบเพื่อที่จะดูรอยจับลงจับรอยเพิ่มเติมนะครับ อ่า แล้วก็พาพี่ๆน้อง เอฟ ซี มาติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ กับความคืบหน้าของรถดัมซิ่งดินด่วนเรา นะครับผม หลายคนก็ตั้งหน้าตั้งตารอเหลือเกินอ่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่ๆน้อง เอฟ ซี ทุกคนเลยที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมนะครับ ก่อนจากก็อย่าลืมรักษาสุขภาพตัวเองนะครับ ดูแลร่างกายตัวเองด้วยช่วงนี้เดี๋ยวฝนเดี๋ยวแดดนะครับ จะเข้าหน้าฝนแล้วนะฮะ อ่าเดี๋ยวร่างกาย อ่าเราปรับตัวไม่ทันเป็นไข้เอานะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย ขอบคุณพี่ๆน้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเลยนะครับ